เจ็ดหมื่นกับสามพันโลประวัติศูนย์ไมล์แท้นะครับ service มาแล้วนะครับเข้า service อีกทีคือตอนนู่นเลยนี่เมื่อกี้ผมเพิ่งดูอยู่ แวบๆเพิ่ง service ตอน เจ็ดหมื่นหนึ่ง ไปตอนนี้ เจ็ดหมื่นสามพัน โลนะครับเนี่ยเมื่อตอนเดือนห้าตอนนี้เดือนหกแสดงว่า service เมื่อเดือนที่แล้วนะครับอย่างเงี้ยเรียกประวัติศูนย์ตรงแน่นอนนะครับนี่ดูดิ สวัสดีครับวันนี้แนะนำจากอัน Pro Autocar นะครับมีรถยุโรปราคาเบาๆปีใหม่ๆไม่น้อยๆเข้ามาครับวันนี้ใครเป็นสาวก BMW นะครับอยากหารถยุโรปมาใช้สักคันหนึ่งราคาเบาๆนะครับวันนี้ผมมี X1 นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินด้วยนะเป็นรุ่นเริ่มต้นของเขาเลยนะครับแต่ว่าไมล์แค่หลักหมื่นนั่นเองนะครับผมสภาพดีมือเดียวป้ายแดงสีขาวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับราคาดีมากๆเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ X1 เบนซินหกเก้าเก้าราคาดีมากเลยนะครับแล้วก็สภาพก็ดีไม่แพ้กันเลยนะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าสภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างก็ออปชั่นต่างๆของตัวเบนซินคันนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้ผมจะพามาชมกันนะครับก็มาชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับหากกดติดตามเรียบร้อยนะครับก็มาชมกันได้เลย BMW นะครับคันนี้เป็น X1 เบนซินนะครับรุ่นเริ่มต้นหรือว่าตัว sDrive นั่นเองนะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับและได้เป็นตัว แอล ซี ไอ แล้วนะครับเป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ด้วยนะครับผมนี่ครับเซ็นเซอร์หน้าครบไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี เห็นไหมเนี่ยเป็นไฟหน้าวงแหวนแบบ แอล ซี ไอ แล้วนะครับ สีขาวเดิมๆโรงงานเลยครับรถไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมเหมือนเดิมครับการันตีโครงสร้างเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เหมือนเดิมนะครับรถ suv นะครับช่วงล่างก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับเพิ่มความเกาะถนนมากขึ้นนะครับ นี่ครับคันนี้ใช้ยางของ Bridgestone นะครับยางปียี่สิบสองเป็นยางปลายปีนะครับ Bridgestone Turanza ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับสเปคของเขานะครับสองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับล้อแม็กเดิมจานเบรกเดิมๆเลยช่วงล่างดีมากนะครับโช้คเดิมสปริงเดิมหมดช่วงล่างถือโอเคเลย BMW ช่วงล่างดีทุกตัวนะครับขับมาหลายรุ่นแล้วนะครับ BMW นี่คือถือว่าเป็นช่วงล่างที่มีความสปอร์ตแล้วก็มีความนุ่มของเขานะครับเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับกระจกข้างเป็นสีขาวเดิมโรงงานมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับตรงไฟเลี้ยวด้านในนะครับใครที่ชอบภายในดำนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ได้ภายในดำแบบเท่ๆเลยนะครับถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะแต่ออปชั่นของเขานะครับถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับคันนี้แผงข้างประตูนะครับเดิมๆเลยนะครับสภาพสวยงามมากน็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายไม่แกะไม่ถอดใดๆนะครับสภาพถือว่าโอเคเลยนะครับส่วนเป็นอาประตูนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมดูหมดแล้วนะครับ ต่อกลมชัดเรียงสวยครับสภาพดีสภาพสวยนะครับ ประวัติดีแน่นอนนะครับโครงสร้างก็ต้องเดิมเหมือนนี้เลยนะครับนี่เบาะสีดำเดิมโรงงานเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นเบาะเป็นแบบรางสไลด์เหมือนเดิมนี่ ปรับสูงต่ำได้หมดนะครับคู่หน้าเลยนะครับผมบอกกันว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ออปชั่นถือว่าไม่น้อยเลยนะครับเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นจอตัวเล็กอยู่นะครับแล้วก็ได้กุญแจ push start ด้วยเหมือนกันนะครับมี cruise control นะครับคันนี้สติกเกอร์ต่างๆนะครับนี่น็อตประตูฝั่งซ้ายหน้าไม่แกะไม่ถอดนะครับ ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับนี่ครับ สวยๆงามๆเลยนะครับแผงข้างประตูเป็นหนังตัดชิ้นงาน piano black นะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับนี่ครับน็อตประตูเดิมหมดเลยนะครับไม่แกะไม่ถอด โครงสร้างเดิมๆโครงสร้างสวยๆแบบนี้เลยนะครับการันตีว่าเดิมแน่นอนนะครับเบาะต่างๆนะครับ X1 เนี่ยตัวนี้ยังไม่มีแอร์หลังนะครับแต่ว่าจะมีช่อง ยู เอส บี สองจุดให้นะครับ เป็นช่องแบบว่าเอาไว้ชาร์จแบตได้นะครับเบาะหนังเดิมๆใส่คาร์ซีทแบบ ISOFIX ได้นะครับ หลังคาสะอาดสะอาดเดิมๆเลยนะครับถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ออปชั่นถือว่าโอเคเลยนะครับไม่มากไม่น้อยนะครับ ยางหลังฝั่งซ้ายยาง Bridgestone Turanza สเปคเดียวกัน สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะสี่ล้อเท่ากันนะครับอันนี้ก็เป็นยางปียี่สิบสองปลายปีของ Bridgestone ถือว่ายางชุดนี้ใช้ได้อีกหลายปีนะยางทนมากนะครับดอกยางยังเต็มนะครับดิสเบรกสี่ล้อครบนะครับแล้วก็ โช้คอัพ เดิมๆสี่ล้อหมดเลยนะครับเนี่ยพวกยางกันฝุ่นยางกันโคลงต่างๆก็คือสภาพเดิมนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายของเจ้า BMW เดิมๆเลยไม่แต่งไม่ไม่แต่งมานะครับเซ็นเซอร์หน้าครบเซ็นเซอร์ถอยก็ครบนะครับแล้วก็คันนี้ ฝาท้ายนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อ่าถึงแม้ถึงว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าได้ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับ ตะเข็บด้านข้างสองฝั่งสภาพเดียวกันครับน็อตต่างๆนะครับเดิมหมดเลยนะครับเห็นเห็นตามแฉกนี้ไหม ไม่มีรอยขันเลยนะครับแล้วก็ตามตะเข็บด้านข้างนะครับจะมีเม็ดอาร์คที่มันต่อครบไล่เรียงอยู่เนี่ยนี่คือของเดิมซ้ายขวาสภาพเดียวกันนะครับ ด้านหลังนี่ก็ ไม่ไม่ทำยางอะไรแล้วนะครับ ก็จะเป็นที่วางของหมดเลยนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นพวกตัว first aid kit นะครับอยู่ฝั่งซ้ายนี่ รถเยอรมันต้องมีอยู่แล้วนะครับ นี่ที่วางของนะครับเนี่ยเป็น X1 sDrive สิบแปด ไอ เป็นตัวเบนซินนะครับ รถสีอะไรรถสีขาวนะครับผมอ่าขาวเดิมโรงงานเลยนะครับไม่ชนหนักไม่ผิวคล้ำโครงสร้างเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวผมชอบนะ X1 เป็นรถที่ขับดีมากถ้า segment เนี้ยมันจะเทียบกับ GLA ของ Benz เนาะแต่ผมบอกเลยว่า X1 กว้างกว่านะครับแล้วก็นั่งสบายกว่าจากที่เคยขับนะครับยางหลังฝั่งขวายาง Bridgestone Turanza สเปคเดียวกันนะครับล้อแม็กเดิมๆเลยนะครับไม่เคยเก็บสีไม่เคยทำนะครับนี่มายังไงก็คือสภาพแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ น็อตประตูต่างๆนะครับเม็ดอาร์ประตูเดิมหมดเลยนะครับสภาพดีสภาพสวยนะ แล้วก็พวกตั้งหลังคานะครับจะมีครีบฉลามตรงนี้นะครับแล้วก็ชิ้นงานแหวกสีดำตรงนี้นะครับเดิมๆเลย ฝั่งนี้ฝั่งคนขับจะมีอะไรบ้างนะครับนี่ให้ดูสติกเกอร์ไซส์ลมยางแล้วก็สติกเกอร์เพจตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับ ในเครื่องกระถังตรงตามเล่มสามารถตรวจสอบประวัติได้นะครับรถคันนี้เข้าศูนย์ตรงตลอดนะไม่แค่หลักหมื่นกิโลเองนะครับประวัติดีแน่นอนนะครับ นี่ดูเม็ดอาร์ตต่างๆดูโครงสร้างเขานะครับ เนี่ยเนื้อมันเนื้อมันเนียนเนื้อมันคือเนื้อด้วยกันหมดถ้าเกิดมันมีศาสตร์เก็บมาข้างในมีเคาะมาใช่ไหมมันต้องมีแบบสักๆมาเพราะว่าเก็บสียังไงมัน ไม่พ้นพวกนี้อยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องดูนะครับแต่นี้ไม่ต้องห่วงนะครับโครงสร้างนี่คือเดิมเปิดให้ดูได้หมดเลยนะครับทุกคนจะได้รถตรงตามปกของผมเลยนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้าแบบ Memory Seat นะครับเบาะถือว่าสภาพดีเลยนะครับสวยงามมากนะครับ คอนโซลต่างๆถือว่าสภาพโอเคเลยนะครับไมล์น้อยนะครับคันนี้ก็ถือว่าสภาพดีเดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าห้องเครื่องของเจ้า BMW X1 เบนซินเป็นยังไงบ้างมาชมกัน ฝากระโปรงกดจุดสองทีด้านในนะมาถึงก็ขึ้นได้เลยนะครับไม่ต้องกดอะไรเพิ่มเติมละนะครับ นี่สติกเกอร์เดิมๆอยู่ครบหมดนะครับพวกตามน็อตเนี่ยตามรอยแฉกเห็นจะเห็นไหมว่า ไม่มีรอยขันเลยนะครับ marking เดิมอยู่ครบหมด ฝากระโปรงเดิมนะครับซอกด้านในเดิมนะครับ เนี่ยเบ้าโช้คเดิมหมดเลยนะครับ แก้มน็อตไม่แกะนะครับ โช้คอัพเดิมหมดนะครับไฟหน้าไม่เคยเปลี่ยนนะครับพวกตามระบบต่างๆระบบเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ สภาพดีสภาพสวย ผมเวลาซื้อรถนะครับผมดูโครงสร้างก่อนนะครับรถโครงสร้างสวยเนี่ยจะบ่งบอกเรื่องของการใช้รถเป็นอย่างดีเลยนะครับถ้าโครงสร้างเดิมๆแบบนี้สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเลขตัวถังนะครับตรงตามเล่มแน่นอนนะครับเบ้าโช้คเดิมแบบนี้แก้มเดิมแบบนี้แสดงว่ารถเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมการันตีไมล์แท้อันนี้เราตรวจสอบสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับเป็นเครื่องพันห้าร้อยซีซีเป็น twin turbo นะครับเบนซินเดิมๆไม่ติดแก๊สไม่แต่งไม่จูนนะครับคาหน้าเดิมๆหมดเลยครับความสวยความงามผมบอกให้ว่าให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับราคาดีแค่หกเก้าเก้าเนาะใครที่กำลังหารถแบบว่ารถยุโรปราคาเบาๆนะครับได้ปีใหม่ๆปี สิบเก้าถึงยี่สิบ นะครับ ราคาถูกกว่าดีเซลหลายแสนนะครับคันนี้ขายแค่หกเก้าเก้านะครับใครที่กำลังอยากจะหารถยุโรปสักคันหนึ่งออปชั่นแบบว่ากำลังดีนะครับดูแลง่ายๆเครื่องยนต์เบนซินนะครับก็ BMW X X คันนี้ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ สภาพโดยรวมโอเคมากความสะอาดดีเยี่ยมนะครับสภาพดีสภาพสวยเลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าด้านในของเจ้า X1 คันนี้ออปชั่นด้านในมีอะไรบ้างชมกัน คันนี้ก็เป็นกุญแจตัวใหม่แล้วนะครับเท่มากนี่ อย่าเบรกกดปุ่ม อืม เลขไมล์เจ็ดหมื่นกับสามพันโลประวัติศูนย์ไมล์แท้นะครับ service มาแล้วนะครับเข้า service อีกทีคือตอนนู่นเลยนี่เมื่อกี้ผมเพิ่งดูอยู่แวบๆเนี่ยครับรถคันนี้ออกปียี่สิบนะครับ เนี่ยรถมันเป็นสิบเก้ามาจดยี่สิบใช่ไหม เนี่ยดูระยะเขาเขา service ตรง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เพิ่ง service ตอน เจ็ดหมื่นหนึ่ง ไปตอนนี้ เจ็ดหมื่นสามพัน โลนะครับแสดงว่าเนี่ยเมื่อตอนเดือนห้าตอนนี้เดือนหก สามสิบเดือนหกนะครับแสดงว่า service เมื่อเดือนที่แล้วนะครับอย่างเงี้ยเรียกประวัติศูนย์ตรงแน่นอนนะครับนี่ดูดิ ปียี่สิบห้าปียี่สิบสี่ถอยหลังกลับไปนะยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ เนี่ยดูดิ แล้วก็เห็นไหมว่าจะขึ้นโอเคสีเขียวหมดเลยแสดงว่าเขาเข้าศูนย์ตรงไม่เคยขาดประวัติเลยไม่เคยช้าเลยนะครับอย่างเงี้ยประวัติตรงประวัติสวยผมบอกเลยว่าคันนี้ very good นะครับดีมากๆเออประวัติดีแน่นอนนะครับใครที่ซื้อไปก็ถือว่าโชคดีแต่สภาพคันนี้กริบมากนะครับ รีบเลยนะครับใครที่กำลังหารถราคาดีๆเบนซินด้วยนะ X1 นะครับ ประวัติชัดเจนแบบนี้นะครับ โอเคมากๆแอร์เย็นเกินคาด เพราะเมื่อกี้ผมปรับโหมดออกข้างล่างใช่ไหมว่าทำไมแอร์มันออกข้างล่างพอออกข้างบนก็คือหนาวเลยนะครับ อืมเป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะมีเซ็นเซอร์หน้าท้ายนะแต่ว่าไม่มีกล้องนะครับกล้องมาทำเพิ่มได้ไปใส่แบบเป็นพวกกล้องอัดบันทึกเงี้ยให้เพิ่มกล้องหน้ากล้องท้ายก็ได้นะครับ แล้วก็พวกจอ iDrive ต่างๆก็คือใช้งานได้ตามปกติเบรกมือไฟฟ้ามีแล้วเซ็นเซอร์ครบนะครับโหมดสปอร์ตโหมด Eco Pro มีหมดแล้วนะครับ multifunction เครื่องเสียงเขาก็โอเคนะครับเดิมๆผมว่าใช้ได้เลยนะครับ สภาพดีสภาพสวย ความสะอาดดีเยี่ยมนะครับเนี่ยผมนั่งประมาณนี้ใช่ไหมหัวก็ไม่ติดละนะครับขับสบายแล้วก็ ปรับพวงมาลัยปรับสูงเนี่ยเข้าออกเข้าออกได้สูงต่ำได้หมดนะครับ อ่ารถยุโรปต้องปรับจูนนิดนึงนะเพราะว่าไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะครับไฟหน้าอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับไฟหน้าออโต้มีแล้วนะแล้วก็ ก้านฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นก้านปัดน้ำฝนหน้าท้ายนะครับต้องมาปรับแต่งปรับจูนกันนิดนึงนะครับ แต่ถือว่าโดยรวมโอเคเลยนะครับคันนี้ราคาดีมากไมล์น้อยก็ประวัติศูนย์แท้นะครับประวัติ service เนี่ยที่ผมบอกเลยว่าประวัติตรงแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวผมมาสรุปนะเราได้ฟังกันนะครับไป เป็นไงครับประวัติ service ต่างๆที่ผมโชว์ไว้ให้หน้าจอนะครับทุกอย่างนี่คือครบแล้วก็ประวัติศูนย์ดีมากๆเลยนะครับเพิ่ง service มาเมื่อตอน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับตอนนี้ เจ็ดหมื่นสามพัน แสดงว่าเพิ่งเข้าศูนย์มาได้แค่ สองพัน โลเองท่านเองนะครับคุ้มนะกับราคาเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้ X1 เบนซินที่เป็นตัว แอล ซี ไอ แล้วนะครับไฟหน้าเท่ๆแบบนี้เลยนะครับดูแลง่ายเปลี่ยนน้ำมันมากนะครับเฉลี่ยคันนี้ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรแบบสบายๆแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นรถยุโรปราคาดีนะครับหกเก้าเก้าคุณได้ขับ BMW X1 แล้วนะครับจะซื้อเงินสดก็ได้จากไฟแนนซ์ก็ได้นะครับเรามีบริการถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมซื้อเงินสดก็ไม่เสียบัตรเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับจากไฟแนนซ์นะครับอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการถึงหน้าบ้านนะครับไฟแนนซ์ผ่านเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านฟรีเลยนะครับผมเพียงแค่แชร์ location มานะครับโปรโมชั่นของเราส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผมส่วนจะซื้อเงื่อนไขไหนก็ทักมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับฝากช่องทางการติดต่อทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกช่องทางที่ผมจะขึ้นไว้ให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทาง Pro Autocar ครบทุกช่องทางเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมแม็กน่ามาก็จะ BMW X1 คันนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า sDrive นะครับเบนซินนะครับอ่าใครกำลังหาราคาดีๆเพียงแค่ หกแสนเเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นสามพัน โลนะครับประวัติศูนย์ใบแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในประวัติ service หน้าจอนะครับมันบอก record ไว้ตั้งแต่ระยะแรกจนถึงปัจจุบันเลยนะครับไม่เคยขาดประวัติและเข้าก่อนเวลาด้วยนะครับไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับสภาพดีๆแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับผมสนใจซื้อติดต่อที่ Pro Autocar นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ